สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ ผมก็จะมา cast เกมเศรษฐีแล้วกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มจาก cast อะไรนะครับ ก็ผม ชื่อตาม channel แล้วผมชื่อก่อนนะครับก่อนสตูดิโอก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมกอดของท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
เริ่มเกม
Subscribe ด้วยนะกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเป็นคนที่สอง
วันนี้ก็ไม่รู้จะลงอะไร ก็ขอลงเป็นเกมเศรษฐีก่อนแล้วกัน ถ้าใครมีคลิปอะไรหรือเกมอะไรที่น่าสนใจก็
Double 2
คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะ บอกไว้ก่อนเผื่อ channel มีคน sub เยอะ
ว้าวชนะแล้ว
โอ้ผมได้เกินพันก็ดีใจละ โอเค
ว้าวชนะแล้ว
อะไรจะปานาน <coughs>
10
ผมก็มาฆ่าเต็มที่เลยนะ หมีตะนางฟ้า หมวก หมีตะเกาะ ผู้ตกเกาะละได้เงิน 30% แล้วก็บินตามออฟบิน 15% นะ ไม่เอาเกาะฉันไป
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแก
Double 6ตาฉันแล้ว
จัดไปก่อนครับ 10
10
เอา
เลือกพื้นที่แลนด์มาร์คเมืองมาเบิลจงสถิตกับท่าน
เฟสก่อน ก็มี
9
สติ๊กใหม่ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ สุดยอดมาก โอเค แรม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อยากได้เมืองนี้จัง
Double 12
อยากได้เมืองคูณ2อ่ะ
เลือกคาถาที่จะใช้
เฮ้ย อยากได้เมืองคูณ2เอาเกาะมาทำไม
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้อยากได้เลย
Double 4
เอาไงดีเนาะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เอาเมืองกากๆนี้แล้วกัน
4เลือกคาถาที่จะใช้เลือก
เริ่มจากเชิดก่อนเลย โอ้ยลง8อีก เท่าไหร่เนี่ย 36M
Double 6
ร้องไห้แป๊บ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเหรอ อ๋อนี่ เนี่ยร้องไห้
12
โอเค
เสี่ยงดวง
ทำไงดีเนี่ย ต้องเพิ่ม12ก่อนเนาะ ไปเอาเพิ่ม
Double 2ตาฉันแล้ว
ไม่ออกอะ
9
ทอย3ก็ ไม่ใช่เรื่องใช่ปะ
11
อุ้ยใกล้เวลาแข่งแล้วสิ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวจะพยายามรีบๆจบแล้วกัน
11
เดี๋ยวเอาเมืองคูณ2นี่ เนาะ เฟี้ยว วันนี้เราได้คูณ80อะ ไอ้หนูอย่าติด ซัด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โกด อันนี้ก็ได้ว่า
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อุ้ยมันเย้ยเราอ่ะมันเย้ยเรา
ใช้การ์ดไม่นะ เลือกพื้นที่
อ๋ออันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได
สร้างแลนด์มาร์ค
้
double 6
เสร็จกู เสร็จกู
เย้
เอ้ยแต่นางฟ้าไม่ออก
9
แม่นางฟ้าออกแล้ว ลุย เอาอะไรดีอะ
ตาฉันแล้ว
ทอย5แล้วกัน
5
ต้องเอาแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่งอะ
double 12
เราค่อยวนไปเอา เหรอ เฮ้ยมันออกดีจังอะ มีโกรธไหมอะนั่นเนี่ย มี โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
โกรธ
9
ไม่มีติ๊กแลบลิ้นเหรอ
เสี่ยงดวง
โอ้ย ยังไงจ้าน้อง
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
เอาอะไรดีอะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เอาไม่ออก
พื้นที่รับคาถาขอพลังมาเบิลจงสถิต
ซาด ไม่ออก
double 2 9
น่าจะเชิดผมลงนะ นี่มีแต่นางฟ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อ สู้ สร้าง โกด ทำไงดีอะ
ตาฉันแล้ว
มันสี่เหรอ จะได้ปะเนี่ย
4 เลือกคาถาที่จะใช้
เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ได้แล้ว เย้เค ดวงมันมา <laughs> 229 ล้าน 200 กูเท่าไหร่แล้วอ่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา มึงเชิดกูเดี๋ยวมึงเจอกู
9
เดี๋ยวมึงเจอกู โห ยังแพงอ่ะ
ไม่นะตาฉันแล้ว
เฮ้ยมันแลบลิ้นใส่เรา เชิดมันแป๊บ
5
เอ้ย ทำไมทอย7ไม่ได้
ค้างคาว ว้าวชนะแล้ว
ไม่โลภครับ ไม่โลภ ไม่มีตังค์
Double 2
เอาไงดีอะ
เจ๋งอะ
เอามันลงก่อนไหม
7
ไม่มีตังค์ใช้อ่ะ หรือจะเบิ้ล2ดีอะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล12เบิ้ล2ไหวไหมเนี่ย
9
โอ้ย เจ็บ
ไม่นะ
มันไง ทอย5มันใช่เรื่องไหมอะ
ตาฉันแล้ว
เราจะค่อยๆฆ่าอย่างทรมาน
5
จัดไป ไม่ออกคงโกรธมากอะตาเนี่ย
พลังมาเบิลจงสถิต
โอ้โห 600แล้ว คูณ64
11
ต้องไปบินอะ โอ้ย บินสักทีนึงเนาะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยเสียวตกอะ แบบ
6
ไม่ออก ไม่จริงโอ้ยเสียวตัวออก5มากอะ ทำไงดีวะ เชิดเลยไหม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จะดีเหรอ ไปเอามาเบิ้ลก่อน
12 แมวเหมียว ว้าวชนะแล้ว
ขอโลภ2 ตาขอ2ตา ได้โปรด
ว้าวชนะแล้ว
โอเค อุ่นหน่อยค่อยมีตังค์
ตาฉันแล้ว
ลงอะไรดีอะลง10เหรอ โหให้12เลยอะ
12ไม่นะแล้ว
อะไรเดียทอย6เหรอ
9
ออฟบินออกได้ไหมอะ
ไม่นะ
โหยตอนนี้จะหมูหรือจะจ่าเนี่ย
11เจ๋งอะ
โอ้ยไม่น่ารอดอะตอนเนี้ย
ที่ถูกยึดไปแล้ว
คูณตั้งเยอะเสียดายคูณ
ตาฉันแล้ว
ทำไงดีอะ มันเย้ยเราแล้วอะ
11
โกรธ
แมวเหมียว ว้าวชนะแล้ว
โอ้ยแพ้คลิปแรกนี่ไม่สวยแล้วเนี่ย อือหือ
แพ้แล้ว
ดวงเขามาจริง
9
<laughs> โอ้ย โอ้ยรับลิ้นใส่เราแล้วอะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว ยินดีต้อนรับค่ะ
ยังไงดีอะ โอ้ยอยู่ต่อด้วยอะต้องจัดแล้วล่ะตาเนี่ย ขอสักทีได้ไหม ขอหล่อๆคลิปแรก
เริ่มเกม
จัดไปน้อง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทำกับพี่ พี่ให้ปล่อยน้องแน่ตานี้
เกมแรกทอยลูกเต๋าเลย
มาคูณ2สีแดง
ตาฉันแล้ว
แม่เสือกไปคูณเกาะซะงั้นอะ
Double 10 ตาฉันแล้ว10
ไม่ออก6อีก
เลือกคาถา
อยากได้6อ่ะ ต้องมือสีแดงปะ อือหือ
10
งั้นปล่อยพี่เลยเหรอน้อง
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ตอนนี้ตาน้องฟ้าออกแน่เอาสักเมืองหนึ่งที่คูณ80อ่ะไม่ซีละ
11
เอาอะไรเดีย อุ้ยติดอีกแล้วอ่ะ มันติดดีจังวะ อะไรอ่ะก็ไว้เล่นธรรมดานี่หว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไมมันออกดีจัง เปิดก่อน
9
ขอเมือง ต้องเอา3ป่ะ
Double 12
ว่ามันแม่นจังอ่ะทำไมหมวกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย พลังเกมอวยอีกแล้วใช่ไหม กูว่าแล้ว แล้วก็ออกอีกแบบ ไม่ออกให้หมดเลยล่ะ
9
เอาเข้าไป ทำไมนางแม่นจังวะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทำหัวร้อนเลย ไม่ออก3อีก
4
ออกทำแปะอะไรวะเนี่ย4
10
เมื่อคูณ2เจ็บๆเอาไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าติดนะ
ตาฉันแล้ว
ต้องไปเอาแล้วอย่างนี้
10
เอาบินออกดิ
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ เลือกพื้นที่
ชึบ
สร้างแลนด์มาร์ค9
เอาไงดีวะ
ตาฉันแล้ว
ถอย9ดีกว่า
10
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหกูไม่มีตังค์ซื้อเมืองนี้ไอ้สัส
10 เสี่ยงดวง
ทุบเมืองอีกโอ้ยอะไรแต่ปานนั้น
ตาฉันแล้ว
พอไหมอะ ตอนนี้พอยังอะ
11
โอ้เมืองของเมืองก็ได้วะ
สร้างแลนด์มาร์ค 9
เอาไงดีฟะ
ตาฉันแล้ว
โอ้ยไม่ออกเลย
8
เอามันเขาจะเกาะ
ตาฉันแล้ว
8ป่ะ
Double 8
ไม่ออกอีกแล้วอ่ะ
พื้นที่รับคาถาขอพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 76
Double 10
เพื่อทำไมเขาเบิ้ลดีจังเบอร์แน่จริงเบอร์12มาสิ โอ้ยติดอีกแล้วอ่ะอะไรวะ กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ทำไมพอคุณเล่นเคนเน่นแล้วแม่งเสือกไม่ออกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค 10
ตรงไหนดีวะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
3หรอ
Double 12
ถอยตั้งนิดถอยนิดเดียวไปนู่นเลย
เลือกคาถาที่จะใช้
อะไรดีอะ
เลือกเป้าหมาย
อุ้ยไม่ถึงอีกแน่เลยอะ นั่นไง เอ้ยทำไม7มันตัวยากจังวะ โอ้ยเวรกรรม
ตาฉันแล้ว Double 4ตาฉันแล้ว
ทำไมเบิ้ล 12ไปคุกก็ไม่กลัว
สร้างแลนด์มาร์ค 8
ไปคุกก็จะเกาะสิครับ
ตาฉันแล้ว 9
ไม่ออกอีกไอ้ห่า อุตส่าห์ ไปลงคุกเลยเนี่ย
Double 12
โอ้ยทำไมนางแม่นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย
11
อะไรจะปานะ
ตาฉันแล้ว 6 11
โดนโดนโดน โอ้บินอีกอะ เชดตะนางฟ้า คุยบินตามด้วย
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เลือกคาถาที่จะใช้ เลือกเป้าหมาย 9
โดนแน่มึง ล้มไปซะ โอ้โหไม่เจ็บเลยอะ โอเคครับก็
สวัสดีค่ะ
คลิปแรกของ Channel ผมก็ขอฝาก Channel KoRn Studio ไว้ในอ้อมกอดของท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่างดีก็แชร์ได้ละกันนะครับโอเคก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับมีเกมมือถืออะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ